กล้วยและช็อกโกแลตตกลงว่ากระตุ้นหรือไม่กระตุ้นไมเกรนหลายๆคนอาจจะเคยเห็นข่าวที่แชร์ว่ากล้วยนั้นกินแล้วป้องกันไมเกรนได้ จริงๆแล้วยังไม่มีข้อมูลยืนยันชัดเจนนะคะ เนื่องจากว่าในกล้วยนั้นโดยเฉพาะในกล้วยสุกงอมมีปริมาณไทรามีนที่ค่อนข้างสูง แต่ในงานวิจัยบางงานก็พบว่าในคนที่ปวดศีรษะไมเกรนจะมีปริมาณแมกนีเซียมในร่างกายลดลง ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุให้กระตุ้นการเกิดไมเกรนได้ ซึ่งถ้ากินกล้วยเข้าไปแล้ว ซึ่งมีในกล้วยนั้นมีปริมาณแมกนีเซียมค่อนข้างสูง จึงเป็นที่มาว่าการทานกล้วยนั้นอาจจะช่วยป้องกันไมเกรนได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามข้อมูลตรงนี้ยังขัดแย้งกันอยู่ค่ะ และจากข้อมูลงานวิจัยที่มีมาแต่ดั้งเดิมนั้นก็พบว่าการทานกล้วย ซึ่งมีปริมาณไทรามีนสูง มันจะกระตุ้นทำให้เกิดไมเกรนแน่นอนอยู่แล้วค่ะอาหารอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือช็อกโกแลตค่ะ แต่เดิมนั้นเชื่อว่าสารฟีนิลเอทิลามีนในช็อกโกแลตนั้นจะไปกระตุ้นทำให้เกิดไมเกรนได้ แต่ก็มีงานวิจัยออกมาขัดแย้งกันค่ะว่าช็อกโกแลตนั้นเมื่อทานเข้าไปแล้วไม่ได้กระตุ้นทำให้เกิดไมเกรน ซึ่งสิ่งหนึ่งที่พอจะอธิบายได้บ้างนะคะ ก็คือว่าในช็อกโกแลตนั้นมีปริมาณทั้งน้ำตาลแล้วก็นมที่ค่อนข้างสูง ซึ่งทั้งนมและน้ำตาลนี้กระตุ้นทำให้เกิดไมเกรนได้ แต่เดิมก็เลยเชื่อว่าช็อกโกแลตนั้นกระตุ้นทำให้เกิดไมเกรนนะคะ แต่ข้อมูลตรงนี้ก็ยังขัดแย้งกันอยู่ค่ะโดยสรุปแล้วนะคะสำหรับกล้วยโดยเฉพาะกล้วยที่สุกงอมนั้นยังเป็นอาหารที่ต้องหลีกเลี่ยงในคนไข้ไมเกรนอยู่ค่ะ ส่วนช็อกโกแลตนั้นก็ไม่ได้มีข้อสรุปชัดเจน แต่เป็นไปแนวทางที่ค่อนข้างที่จะเชื่อว่าช็อกโกแลตไม่ได้กระตุ้นทำให้เกิดไมเกรนค่ะ อย่างไรก็ตามคนที่เป็นไมเกรนบ่อยๆ แนะนำว่าลองจดบันทึกอาหารที่ทานดูนะคะ อาหารตัวไหนที่ทานแล้วทำให้ไมเกรนกำเริบก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงค่ะ